Mix Audio สร้างดนตรีบรรเลง ได้ตามใจเรา สวัสดีครับ พบกับผมเจตนิพัฒน์ธรรมพิรมในช่อง CK Review and IT Practice นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็มี AI สำหรับ สร้างเพลง มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะฮะซึ่ง เพิ่งมา มีให้ใช้งานได้ ไม่นานนะฮะ AI ตัวนี้นะครับชื่อว่า Mix Audio นะฮะ ก็จะเป็น AI สำหรับ สร้างเพลงนะฮะหรือว่าทำเพลง มีส่วนคล้ายคลึงกับ Suno มากๆนะฮะ ข้อดีของ Mix Audio นะฮะ ก็คือ มันสามารถที่จะ edit เครื่องดนตรีต่างๆได้ด้วย นะฮะ อยากให้กลองเบา อยากให้เครื่องดนตรีชิ้นไหน ดังชิ้นไหนเบา มากแค่ไหน เราสามารถไป edit แก้ไขได้ตามใจชอบเลย นะฮะ ก่อนอื่นนะฮะก็ จะพาไป เข้าเว็บไซต์ของ Mix Audio กัน นะฮะ โอเค
หน้าจอแอปหน้าที่1จาก
เข้าไปที่ Google นะฮะ
Google.
เปิดเพิ่มสีไดรฟ์
Chrome, Gmail, Google. Google.
Google นะฮะ แล้วก็ไปที่ช่องค้นหานะฮะ
ค้นหาจุล เมนูยุบแล้วย้อนกลับจุลภาคปุ่มกำลังแก้ไข ค้นหาด้วยค้นหาด้วยค้นหา
Galaxy.
แสดงค้นหาค้นแสดงค้นหา
Over the
แสดงค้นหา
Mix Audio.
นี่นะฮะ Mix Audio นะฮะ สะกดตามนี้เลยนะฮะ
ความ ค่า ลิงตัวส่วนย่อหน้าคำอักขระคอนอหอสวะ
N I India.
M นะฮะ M Mike I India
X
X
X-ray.
X-ray นะฮะ
วรรค
แล้วก็เว้นวรรค Audio นะฮะ
A Alpha.
A Alpha
U
U
Uniform.
Uniform นะฮะ
D Delta.
D Delta
I
I
India.
India
O
O
Oscar.
Oscar นะฮะ ทวนตัวสะกดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Mix Audio สะกดอย่างนี้นะครับ M I X เว้นวรรค A U D I O Mix Audio นะครับ จากนั้นกดค้นหานะฮะ
เมนูขยายไปที่สำรวจ จุลภาคปุ่ม ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
จากนั้นปัดขวามาเรื่อยนะครับ
ลงชื่อ
Mix.
ค้นหาด้วยกล้อง
Mix Audio.
ค้นหาด้วย
Google.
ตัวกรองและหัวเพจรายการ
ปัดไปเรื่อยเลยนะฮะ
หน้าปัจจุบัน รูปภาพ ช้อปปิ้ง วิดีโอ วิดีโอ ข่าวสาร เว็บ และหนังสือ
Maps.
เที่ยวบิน การเงิน ยุบแล้ว เครื่องมือค้นหา ความคิดเห็น โฆษณา ได้รับการสนับทำไมจึงแสดงโฆษได้รับการสนับสนุน
Mix Audio HTTPS 2
นี่นะฮะ
ทับ
www.mix.audio Multimodal AI Music Generator Soundtrack Generator.
แต่เข้าไปในนี้นะฮะ
Chrome.
0%
Comma tool.
กลับ เมนูขยายขึ้น
AIBGM. Get your music.
ทำไมจึงได้รับการโฆษณา
AI Radio. AI AIBGM. Get your music.
สักครู่นะครับ
ทำไม ได้รับการโฆษณา ส่วนหัวหนึ่ง ความคิดเห็น ยุบและการเงิน เที่ยวบิน
Maps.
หนังสือ
Explore.
ลิง และผู้คนยังค้นเพจ
Mix Audio AI.
ลิง
Mix Audio HTTPS 2.
เกี่ยวกับผลการ
Mix Audio's blog Music AI API generates original music in real time. Explore.
คำแนะ
Mix Audio.
เกี่ยวกับ
Mix Audio. Chrome.
เข้ามาในนี้นะฮะ
0% หน้าเว็บได้รับการแปลเป็นภาษาไทย
พอเข้ามาแล้ว
เลิกทำ
นะฮะ
มีตัวเลือกอยู่ทางด้านล่างของหน้าจอ
มันจะเป็นหน้าแบบนี้
กลับ
นะครับ
จุลภาคปุ่ม
หลังจากที่เราเข้ามาใน Mix Audio แล้วนะฮะ ให้เราลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะฮะ โดยผมแนะนำว่าให้ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะฮะ ก็จะง่ายดีสำหรับพวกเรานะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าเว็บของ
Chrome.
Mix Audio เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นผมจะพาไปสำรวจหน้าเว็บดูนะฮะ
ปิดแท็บ จุลเมนู ปุ่ม
เมนู ปัดขวาไปเรื่อยครับ
ไทย ปุ่ม
ไทย
ปุ่ม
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 มันจะมีอยู่2ปุ่มนะฮะ ให้เรา มาดูที่2ปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มแรก
ปุ่ม
ถัดจากคำว่า
ไทยปุ่ม
ไทย ตรงเนี้ยนะฮะ
ปุ่ม
ปุ่มแรก กดเข้าไป จะเป็นปุ่มสำหรับ
บัญชี ลิงก์ การสมัคร ออกจากระบบ ปุ่ม ปุ่ม ช่องแก้ไข ปุ่ม
ให้เราลงชื่อเขาใช้ต่างๆนะฮะ ส่วนปุ่มที่2นะฮะ จะเป็นปุ่มสำหรับให้เรา create นะฮะ
อ้างอิงภาพเสียง สไตล์เจเนเรชันอ้างอิงภาพสร้าง
นี่นะฮะ
ปุ่ม
พอเรากดปุ่มที่2ถัดจากคำว่าไทยเสร็จปุ๊บนะฮะ ให้เรามาหาปุ่ม สร้างนะฮะ
สร้าง ปุ่ม
เมื่อเราแตะปุ่มสร้างหรือปุ่ม create แล้วนะฮะ ให้เราปัดขวาไป
อ้างอิงภาพเสียง ปุ่ม
อ้างอิงภาพเสียง เราจะใส่ภาพ หรือว่าจะใส่ไฟล์ของเราเองไปด้วยก็ได้นะฮะ แต่ผมยังไม่เคยทำขอข้ามไปก่อนนะ
สไตล์เจเนเรชันปุ่ม เลือก สไตล์อ้างอิงสร้าง ไม่ได้เลือกไว้ เสียง
XR.
ช่องทำเครื่องหมาย เสียง เลือกสินค้าด้านล่าง พายุฝนฟ้าคะนองปุ่ม ช่องปุ่ม ช่องแก้ไข เขียนอะไรก็ได้ให้ฉัน อารมณ์ รสนิยม หรือโอกาสของคุณ อะไรก็ได้ที่คุณต้องการ
พอแตะปุ่มสร้างหรือ create แล้วนะฮะ ให้ปัดหาตรงนี้ให้เจอนะฮะ
ปุ่ม ช่องแก้ไข เขียนอะไรก็ได้ให้ฉัน อารมณ์ รสนิยม หรือโอกาสของคุณ อะไรก็ได้ที่คุณต้องการ
ทีนี้ผมก็จะแตะเข้าไปตรงนี้นะฮะ
กำลังแสดง
แล้ว
English, US,
ผมก็จะ
QWERTY.
ไปหาเนื้อเพลงที่ ผมให้ ChatGPT แต่งเอาไว้ นะครับ
หยุด จุลภาคพับ
ขออนุญาต
จุลภาคปุ่ม
ไปหาเนื้อเพลงสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมานะครับ ตอนนี้นะฮะผม ได้ นำเพลงที่ผมให้ ChatGPT แต่งเอาไว้นะฮะมาวางไว้ในช่องแก้ไขนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ข้อสังเกตครับ Mix Audio นะฮะยังไม่รองรับภาษาไทยนะฮะ อันนี้เนี่ยคืออาศัยว่า Google Chrome แปลหน้าเว็บเป็นภาษาไทยให้นะฮะ ผมถึงสามารถใช้งานได้แล้วก็สามารถแนะนำเพื่อนๆได้จนถึงตอนนี้นะฮะ อันนี้คือจุดสังเกตข้อที่1นะฮะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นข้อเสียของเว็บก็ได้นะครับ ปัดขวาไป
หยุด จุลภาค 1009 ออกจากระบบ ปุ่ม จุลภาคหน้าต่าง การสมัครออกจากระบบ จอจากการตั้งค่าทีม กลับ จุล ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
สักครู่หนึ่งนะฮะ
การช่วยเหลือพี่ กลับหน้าล่าสุด ดอทการบัญชี ลิง จุลภาค การสมัครออกจากปุ่ม
Winter's Embrace.
ปุ่ม
Winter's Embrace, verse 1.
Winters and Grace นะฮะชื่อเพลงของผม
ปุ่ม พายุฝนฟ้าคะนอง ปุ่ม
ทีนี้มาถึงสไตล์หรือว่า Style Generator ของผมนะฮะ ที่ผมจะใช้ แต่เข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
บัญชี ลิง การสออกจากปุ่ม
Winter's Embrace.
ปุ่ม เสียง
X
ไม่ได้เลือกไว้ เสียง
XR.
ไม่ได้เลือกไว้ สร้าง ปุ่ม 2:20 2:14 3 นาฬิกา 2 2 สร้าง ปุ่ม เลือกไว้ เสียง เสียง
XR.
ปุ่ม
เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ผมได้เลือก Style Generator เป็นพายุฝนฟ้าคะนองเอาไว้นะฮะ แต่จริงๆแล้วทุกท่านจะเลือกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะ
ปุ่ม
Winter's Embrace.
ปุ่ม เสียง
XR.
ปุ่ม เสียง
X.
เลือกไว้ เสียง สร้าง ปุ่ม
เมื่อสร้างแล้วนะฮะ เขาก็จะ generate มาให้ ประมาณ 4 แท็กนะฮะ หรือว่า 4 เพลงด้วยกัน นะฮะ แล้วก็ให้เรา
บัญชี
ไปเลือกดูว่าเราชอบอันไหนนะฮะ
ลิง การสมัคร
สามารถกดฟังได้ด้วยนะฮะ
ออกจากระบบ ปุ่ม ช่องแก้ไข ปุ่ม เสียง
XR.
ปุ่ม 2:52 น. 1:42 2:24 1 นาฬิกาไม่มีการป้อนคำเตือน เสียง
XR.
เสียงไม่มี1นา2 1นาฬิกา 2:52 นาที
สมมติผมเลือกอันนี้นะฮะ
ลิง
Details Mix Audio.
จุลภาคมุมมองเว็บ
พอเจออันที่เราชอบนะฮะ เราก็แตะเข้ามานะฮะ แล้วก็ปัดขวามา เรื่อยๆ
เมนู ไทย ปุ่ม บัญชี การสมัครออกจากระบบปุ่ม ช่องแก้ไข ปุ่ม เสียง
XR.
ปุ่ม ปุ่ม อ้อมกอดแห่งฤดูหนาวบทที่1เกล็ดหิมะ ปุ่ม 1:50 อ้อมกอด1นา2นาฬิกา หลัก
Loader.
กราฟิก ปุ่ม ช่องแก้ไข ปุ่ม เสียง
X.
ปุ่ม อ้อมกอดแห่งเจตนิพัฒน์ปุ่ม ชอบ ปุ่ม ปุ่ม
มาดูว่าเขาจะเล่นให้ไหมนะฮะ แล้วก็นี่เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของโทรศัพท์มือถือนะฮะ ก็คือ เวลาจะกดฟัง นะฮะ เขาไม่เล่นให้นะครับ
ชอบ ปุ่ม ปรับแต่ง การเปลี่ยนแปลง ปรับแต่งปุ่ม
นี่นะฮะ เราสามารถปรับแต่งได้ด้วย นะครับ
การเปลี่ยนแปลง ปุ่ม แชร์ลิงก์ ปุ่ม ดาวน์โหลดปุ่ม
เราสามารถแชร์ลิงก์นะฮะ สามารถดาวน์โหลดได้
แนวคิด เสียง
XR.
ข้อความแจ้งเตือน ปุ่ม อ้อมกอดแห่งฤย่อ จุลภาคปุ่ม
Detail.
กำหนดค่า เพิ่มลงในคอลเลกชัน แชร์ลิงก์
Mix Audio.
การเชื่อมต่อย่อแท็บ การสมัครสมาชิก ออกจากปุ่มช่องปุ่ม เสียง ปุ่ม เสียง
XR.
ปุ่ม เมนู ปุ่ม
กำลังหาวิธีการที่จะให้เพื่อนๆได้ฟังอยู่นะฮะ
ไทย ปุ่ม บัญชีการสมัคร ออกจากปุ่ม ช่องแก้ไข เขียนอะไรก็ ปุ่ม ปุ่ม อ้อมกอดแห่งฤดู เจตนิพัฒน์ ปุ่ม ชอบ ปุ่ม ปรับแต่ง ปุ่ม การเปลี่ยนแปลง ปรับแต่ง ปุ่ม
ประมาณนี้นะฮะวิธีการสร้างนะฮะแล้วก็ วิธีการเข้ามา สำรวจเมนูต่างๆนะฮะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ เมื่อเราเจออันที่เราชอบแล้วนะฮะให้เรา ปัดขวาไปเรื่อยๆไปหาคำว่าดาวน์โหลดนะฮะ
การแชร์ลิงก์ดาวน์โหลดปุ่ม
นี่ เราก็แตะเข้าไปตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะให้เราปัดขวาไปอีกนะฮะ
ดาวน์โหลด ส่วนหัว 6
ดาวน์โหลดนะฮะ
ปุ่ม วิดีโอสำหรับ
SNS.
ดีที่สุดสำหรับ
TikTok, Instagram.
ปุ่ม
วิดีโอนะฮะสำหรับ SMS ดีที่สุดสำหรับ TikTok หรือ Instagram ดาวน์โหลดเป็นวิดีโอได้นะฮะ
ดาวน์โหลดเสียง ไฟล์
ดาวน์โหลดเป็นเสียง
MP3.
ปุ่ม
ก็ได้นะฮะ
ปรับแต่งการผสม กำหนดระยะเวลา เลือกเครื่องดนตรี ประยาน้อยลอประยาน้อย ปุ่ม
นี่ สามารถมาปรับแต่งได้ด้วยนะฮะ ซึ่งในตอนหน้านะฮะผม จะมาสอนวิธีการปรับแต่งอีกทีหนึ่ง นะครับ
แนวคิด เสียง ข้อความแจ้ง ปุ่ม อ้อมกอดแห่ง ปุ่ม ข้อความแจ้งเตือน ปุ่ม คัดลอกไปยังคลิกปกออ้อม ย่อ วาด จุลภาคปุ่ม
ถ้าเราจะดาวน์โหลดนะฮะ
ย่อ
Detail.
เพิ่มลงในคอลเลกแชร์ลิง
เป็น
Mix audio.
การเชื่อมต่อปลอดภัย
สมมตินะฮะ
จุลภาคปุ่ม
ว่าจะดาวน์โหลดเป็น MP3
วิดีโอสำหรับ
นะฮะ
SNS.
ดาวน์โหลดเสียง ไฟล์
MP3.
ปุ่ม
เราก็แตะตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากแตะคำว่าดาวน์โหลดเสียงไฟล์ MP3 แล้วนะฮะก็ปัดขวามา
ปรับแต่งการผสม กล่องโต้ตอบ การยืนยันการดาวน์โหลด ส่วนหัว 3
การยืนยันการดาวน์โหลดนะฮะเขาจะต้องให้เรายืนยันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ดาวน์โหลดเพลงประกอบโดยใช้เครดิตดาวน์โหลด 5 รายการ
การดาวน์โหลดแต่ละครั้งนะครับ จะใช้เครดิตในการดาวน์โหลด 5 เครดิตนะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสามารถดาวน์โหลด ได้ วันหนึ่งกี่ครั้งนะฮะแล้วก็ เขามีเครดิตให้กี่เครดิตต่อวัน อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะฮะแต่ถ้าใครซื้อแบบโปรเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึง เท่าที่ผมไป เข้าไปส่องมาก็ประมาณ 800-900 นะฮะ
เครดิตเหลือ 15
อ๋อ โอเค วันละ 20 เครดิตนะฮะ วันละ 20 เครดิต ตอนนี้ของผมเหลือ 15 เครดิตแล้วนะฮะ ผมจะลองดาวน์โหลดดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้ฟังกันนะ
ดาวน์โหลดพร้อมเครดิต ปุ่ม อัปเกรด หรือซื้อ ลิงก์
ดาวน์โหลดพร้อมเครดิตนะฮะ
ดาวน์โหลดพร้อมเครดิต ปุ่ม
ลองดูนะฮะ ถ้าจะดาวน์โหลดนะฮะ ก็แตะตรงนี้เลยนะฮะ
Details Mix Audio.
จุลภาคมุมมองเว็บ
เมื่อแตะไปแล้วนะฮะ ก็รอเขาสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้นะฮะ ผมก็จะมาพูดถึงข้อดีของข้อดีกับข้อเสียของ AI ตัวนี้ให้ฟังกันนะฮะ เริ่มจากข้อดีก่อนนะฮะ ข้อดีของ Mix Audio นะฮะ อย่างแรกก็คือ เขาสามารถปรับแต่งนะฮะ edit แก้ไขเครื่องดนตรีได้นะฮะ อย่างเช่น เพลงนี้
กำลังดาวน์โหลด 1 ไฟล์
เรา
ตัวเลือกอยู่ตรงบริเวณด้านบนของหน้าจอการดาวน์โหลด
อยากจะเอากลองออก เราก็
1 รายการเสร็จสมบูรณ์ตัวเลือกอยู่ตรงบริเวณด้านบนของหน้าจอ
ไปหาคำว่าปรับแต่งแก้ไข แล้วก็ไปปิดสวิตช์กลอง หรือว่าถ้าอยากให้กลองเบา ก็ไปเบาเสียงกลองลงได้นะฮะ หรือว่าถ้าอยากจะเอาเครื่องดนตรีอื่นใส่เข้ามาแทน เครื่องดนตรีที่เขา generate ให้ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งตอนหน้านะฮะ ผมจะมาสอนเรื่องการปรับแต่งนะครับ ส่วนนะฮะ ข้อเสียนะครับ 1 คือ สร้างได้เฉพาะเพลงบรรเลงนะครับ สร้างได้เฉพาะดนตรีบรรเลงนะฮะ 2 นะครับ 2 คือ ยังไม่รองรับภาษาไทยนะฮะ รองรับเฉพาะภาษาอังกฤษ แต่ขอย้ำอีกที ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆได้ เพราะ Google Chrome แปลหน้าเว็บให้นะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็จะ
หน้าหลัก
ไปให้เพื่อนๆได้ฟังนะฮะ
หน้าจอหลัก หน้าจอแอปหน้าที่ 1จาก 4
โดยผมก็จะ ไปที่
Google.
โฟ
ไฟล์ส่วนตัวของผม
Samsung.
เปิด
นะฮะ
ไฟล์ส่วนตัว ไฟล์ส่วน 1 นาทีก่อน
E95D9000.
1 นาทีก่อนเปิดด้วย
มาแล้วนะฮะ
Y Music.
เปิดด้วยอันนี้แล้วกันนะฮะ
U.
ใช้แอปที่เลือกเพียงครั้งเดียวใช้
Why music? Play single. Play.
ผมจะลองเพลย์ดูนะฮะ
Play.
กลับจุลภาคปุ่ม
นี่คือสิ่งที่เขา generate มาให้ผมนะฮะ
11 ชั่วโมงก่อน สัปดาห์นี้
Brightline Samsung Mark.
กลับจุลภาคปุ่ม
ปล่อยให้ฟังเลยนะฮะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ หากผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้นะฮะส่วน ในเรื่องของการปรับแต่งเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยนะฮะ ผมขออนุญาตไป ศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะฮะแล้วจะนำมา แนะนำให้คุณผู้ชม ได้เรียนรู้กัน ในคลิปหน้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
2000 หยุด จุลภาค